สวัสดีค่ะ อยู่กับโจค่ะ มิสเตอร์ เอ็ม พี ค่ะ
ครับแล้วก็ไปสู่ SuperPro นะครับฮะ
ก็เหมือนเดิมเนาะเราก็จะมีโปรพิเศษกับรถสวยๆนะคะ มานำเสนอให้ทุกคนเช่นเคยนะคะ
อ่านะครับวันนี้ก็เป็นตัว Attrage นะครับ Active CVT สีเทาไทเทเนียมคันนี้เลยนะครั้บฮะ
ใช่แล วค่ะกับคันนี้นะคะ ราคารถเนี่ยจะอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ
อ่าสามแสนสองหมื่นเก้าพันนะครับแน่นอนครับคันนี้เตรียมไปส่งแล้วมีเจ้าของเรียบร้อยแล้วนะครับโปรเป็นไงบ้างครับฮะ
ใช่ ค่ะ โปรดีมากๆนะคะกับลูกค้าค่ะอ่าเป็นพนักงานบริษัทแต่ว่าไม่เคยมีประวัติการผ่อนชำระอะไรมาก่อนเนาะ
อ๋อก็คือไม่เคยผ่อนเลย
ก็จะเป็นเริ่มต้นฟรีดาวน์จะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพันเจ็ดร้อยนะคะ
โอ้โหนะครับก็ไม่เคยผ่อนมาก่อนก็ฟรีดาวน์ได้นะครับแล้วก็แต่งเต็มด้วยเนาะ
ใช่แล้ว ใช่ค่ะ แต่งเต็มให้ตามโปรเลย แต่ทีนี้ลูกค้าเนี่ยเป็นอ่าครอบครัวมิตซู
โอ้โหยังมีสิทธิ์อีก
ก็จริงๆต้องได้ส่วนลดอีก ห้าพัน ลูกค้าก็ไม่รู้จะแต่งอะไรเพิ่มเพราะเราแต่งให้เต็มที่แล้ว
โอ้โหครับ
ลูกค้าก็เลยเออเอางั้นเอาเป็นเงินไว้เติมน้ำมันรถ
โอ้โหนะครับ
อ๋อ อันนี้ก็เลยกลายเป็นโปรฟรีดาวน์แถมเงินแถมแต่งโอ้โห
อ่า อันนี้ก็คือกลายเป็นโปรแจกเงินแจกรถนะครับ
ใช่สุดยอดมากๆนะคะ
ครับ ครับ
ไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วยังได้เงินกลับบ้านไว้เติมน้ำมันอีก
โอ้โห
ห้าพัน ด้วยโอ้โห
สุดยอดเลยนะครับหาที่ไหนได้ครับนี่แล้วได้แต่งเต็มขนาดนี้ด้วยนะครับนี่เดี๋ยวดูของแต่งกัน
คุ้มจริงๆใช่ อ่า ยิ่งการแต่งเนาะเริ่มต้นด้วยนี่เลยไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะ ตัวนี้ก็จะมีเป็นไฟซีนอน แล้วก็มีวงแหวนล้อมรอบ
อ่า เป็นบี เอ็มสไตล์นะครับวงแหวนสไตล์
ใช่
บี เอ็ม เลยนะครับตัวนี้
สีก็ออกเป็นไฟแบบออกฟ้าๆ blue ๆหน่อยนะคะสวยงามจ้ะ
อ่าสวยๆนะครับตัวนี้แน่นอนครับถ้าพอมีไฟแล้วต้องติดตัวสเกิร์ตด้านหน้านะครับ
ใช่แล้วสเกิร์ต
ตัวนี้มาเป็นทรงของ
ไรเดอร์นะคะ
ไรเดอร์นะครับ
ตัวนี้ลูกค้าเลือกเป็นไรเดอร์ วี สอง ก็คือด้านท้ายเนี่ยจะเป็นท่อเหลี่ยมใบไม้นั่นเอง
อ่า โหอันนี้ก็จะสวยครับสวยดูดีอีกแบบหนึ่งด้วยนะครับ
อืมใช่ ก็ค่อนข้างกลับมาฮิตขึ้นเหมือนกัน
อ่านะครับบอกเลยท่อมันมีหลายแบบมากนะชุดแต่งอ่ะมีท่อท่อกลม
อ่าลูกค้านิยม ใช่ มีหลายยี่ห้อด้วยมีหลายแบบ
แล้วก็มีสปอร์ต X มีอะไรอีกเนาะโอ้โหให้เลือกเพียบ
อืม ใช่ค่ะ อาร์ บี เอส เราก็มี มีหลายยี่ห้อมากเลย
อ่าแล้วพอมีสเกิร์ตรอบคันสวยๆแบบนี้แล้วก็ต้องมีสปอยเลอร์หลังนะครับตัวนี้
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าก็เลือกเป็นทรงแบบสปอร์ตยกสูงอ่า
ฮะ โอ้โหให้มันเข้ากับตัวสไตล์ซิ่งๆแบบนี้กันเลยนะครับ
ใช่แล้วเฮ้ยแบบดูสวยดูสมบูรณ์แบบเลยนะคะ แต่จะขาดไปไม่ได้นะคะ ความหล่อด้านนอกเนี่ยต้องล้อแม็กสิบห้านี่ก็ต้องมาแล้ว
อ่านะครับเพราะการนี้ลูกค้าได้เลือกมาเป็นล้อนะครับตัวขาแมงมุมเลยนะครับแต่ข้างในเป็นขอบสี
อืม สีบลูใช
น้ำเงินสีบลูนะครับนี
่ค่ะก็คือจ่ริงๆรุ่นนี้ก็จะมีเป็น red กับ blue เนาะ
โอ้โห
ปกติเราก็จะเห็นเป็นขอบขอบแดงซะเยอะอันนี้ก็คือน้ำเงินก็เข้ามาแล้วนะคะสนใจก็สอบถามได้มันก็รับกัน
ใช่ อ่า มันก็เลยจะเข้ามันเข้าโทนเดียวกับตัวสีรถสีเทาด้วยนะครับแต่ว่าตัวครอบดิสนะครับลูกค้าก็เลือกเป็นสี
กับตัวรถ ใช่ สีแดงปกติเลยนะคะน็อตล้อ
สีแดง ให้มันดูตัดกันแบบมีมิติกันมากขึ้นนะครับ
อ่ามันก็จะได้ดูแบบมีความหลากหลายของสีมันก็เข้ากับพวกตัวสเกิร์ตที่เราก็มีคลิปแดงให้ด้วยนะคะ
อ่า อ่านะครับแล้วก็รวมถึงน็อตล้อนะครับลูกค้าก็จะเป็นสีแดงด้วยนะก็เป็นสีไตรสวยๆกันเลยนะครับนี
ก็ดูลงตัว ใช่แล้ว สวยงามมากนะคะนอกจากนี้เราก็จะติดฟิล์มให้รอบคันนะคะตัวกันสาดข้างแล้วก็รวมถึงกล้องมองภาพขณะถอยหลังจอดเนาะ
่ อ่าปลอดภัยสบายหายห่วงถอยหลังมีภาพขึ้นจอให้พร้อมนะครับดูดีสุดๆโอ้โห
ใช่ อืมติดกับตัวจอแท้ของเราเลยนะคะ
จอเรานี่ก็เล่นได้หมดนะครับ Apple CarPlay Android Auto Bluetooth
อืม
รับได้หมดอยู่แล้วนะครับ
วิทยุเนาะ ยู เอส บี ปกติได้หมดนะคะ
อ่า
แล้วก็ภายในนะคะเราก็ได้ทำการเปลี่ยนนะคะตัวเบาะผ้าให้เป็นเบาะหนัง
โอ้โห
ตัวนี้ก็ลูกค้าเลือกเป็นทูโทนนะคะดำแดงค่ะ
อ่านะครับก็เลือกสีได้นะครับทูโทนนี่ก็เลือกได้ด้วยก็คือ
ใช่
เป็นสีแบบพื้นดำนะแต่มีตัดแดงให้นะครับ
อ่า ซึ่งจริงๆลูกค้าจะเลือกสีพื้นเป็นสีไหนก็ได้นะคะเลือกสีหนังได้สีตัดก็เลือกได้
โอ้โห
แผงข้างประตูก็เลือกได้รวมถึงตะเข็บตัวได้ก็เลือกสีได้หมดเลยนะคะ
อ่า โอ้โหนะครับนี่เหมือนเข้ารถแบบเข้าคลังซุปเปอร์คาร์
ใช่เรา custom แบบกันเองได้หมดนะคะ
เข้าไปแล้วเลือกแบบกันเองนะครับโอ้โห นี่สุดแล้วนะครับของเรานี่มาสไตล์ซุปเปอร์คาร์เหมือนกันนะครับนี่ super city car นะครับคันนี้นะครับนี่
ค่ะ ได้ เลย <laughs> ได้ ก็คือรถเป็นรถใช้ในเมืองเนาะแล้วก็แบบใช้งานง่ายวงเลี้ยวก็จอดง่ายวงเลี้ยวแคบนะประหยัดน้ำมันโหคือคุ้มหลายอย่างรวมถึง
อ่า ใช่
ค่าใช้จ่ายในการเข้าเช็คระยะก็ประหยัดมากนะคะ
ประหยัดมากด้วยแล้วพอมีโปรพิเศษได้เงินคืนต่างหากอีกนะครับโหหาที่ไหนได้
ใช่ไม่มีค่าใช้จ่ายอื่นแล้วด้วยนะเพราะว่าค่าจดทะเบียนอะไรเราก็ฟรีให้หมดเลยค่ะ
โอ้โหสุดจริงๆนะครับและแน่นอนครับลูกค้าก็รอนั่งรอรอรออยู่ที่บ้านเพราะเราคันนี้กำลังจะไปส่ง
อืม ใช่แล้วอ่าคันนี้ก็จะไปใช้อยู่แถวชลบุรีนะคะ
ให้ถึงที่ด้วยนะครับ โอ้โหที่เดิมไปประจำนะครับ
ค่ะ ตอนนี้ก็คือน้องหมีนะคะนอนรอในรถนะคะพร้อมกับเงินเงินสดอีก ห้าพัน ก็เตรียมจะไปเซอร์ไพรส์ถึงบ้านลูกค้าเลยค่ะ
อ่างั้นก็เดี๋ยวเอาไปส่งลูกค้ากันเลยนะครับ
ไปกันเลยค่ะตอนนี้เราก็มา อยู่กันที่บ้านลูกค้าแล้วนะคะ สวัสดีค่ะคุณสุภชัยนะคะค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นเจ้าของรถ Attrage สวยๆคันนี้เลยนะคะ ตอนนี้เราอยู่จังหวัดอะไรกันคะ
ชลบุรีครับ
อ่าชลบุรีนั่นเอง แล้วตัวรถเป็นไงบ้างคะ แต่งถูกใจไหมคะ
ถูกใจครับ
ใจค่ะ
สวยเลย
<laughs> อันนี้เราเลือกเองเลยเนาะทั้งตัวสเกิร์ตตัวล้อตัวสีเบาะต่างๆโอ้แล้วก็โปรโมชั่นของเราเนี่ยก็คือลูกค้าเป็นพนักงานบริษัทเนาะก็ผ่านได้ง่ายเลย สามารถเริ่มต้นตั้งแต่ฟรีดาวน์ได้เลย แล้วก็แถมยังเป็นลูกค้าเก่ามิตซูด้วย
ครับ
ก็คือก็จะได้เป็นบัตรน้ำมันนะคะ เพิ่มเป็นเป็นเงินสดเนาะเพิ่มให้อีก ห้าพัน เลยนะคะ แล้วอันเนี้ยได้เจอโปรโมชั่นโจจากช่องทางไหนมาคะ
ทางเฟซเฟซบุ๊กครับ
ในเฟซบุ๊กค่ะ
Facebook อ๋อ แล้วได้เจอเซลล์ท่านอื่นหรือว่าได้คุยกับเซลล์ท่านอื่นด้วยไหมคะ
ก็มีคุยค่ะแต่ว่าอันนี้คือลอง
มีคุยมีคุยอยู่
search ดูของคุณโจอะค่ะแล้วเห็นเขาว่าแต่งรถสวยของอันคันรถเก๋งเนี่ยค่ะ
อือฮึ
ก็เลย
อืม
ลองให้ทักแชทไปดู แล้วก็เลยให้แฟนติดต่อกับคุณโจค่ะ
ค่ะ แล้วทำทำไมถึงตัดสินใจที่ซื้อกับโจอะคะ พอได้คุยกับเซลล์คนอื่นแล้วคุยกับโจแล้วเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็คือ
ชอบการแต่งรถ
เอ่อ
ใช่ใช่ครับแต่ง
ใช่ค่ะชอบการแต่งรถ
อืม
รถได้ได้สวย
แล้วก็เรื่องการเอ่อ
ได้ของแถมแถมได้ได้
ได้ของแถมได้อะไรเงี้ยค่ะ
อ
เยอะครับ
สวยแล้วก็
ส
ืม
คือตกแต่งสวย
วย
แล้วก็เงินดาวน์ไม่ไม่มากไม่สูงค่ะ
อืม อาไม่ต้องใช้แบบเงินดาวน์เลยเนาะโอ้สบายๆแล้วไฟแนนซ์ก็มาบริการถึงบ้านเลยใช่
ค่ะ ค่ะ
ครับมาถึงบ้าน
ไหมคะโอ้
ใช่ค่ะส่งถึง
เลยครับ
สะดวก
บ้าน
เนาะรวมถึงการส่งรถก็ส่งถึงที่เลย
ค่ะ
ใช่ครับ
ไม่ค่อยมีเวลาไปดูที่โชว์รูมอย่างงี้ก็สะดวกกว่าเนาะ
ใช่ครับเพราะว่าทำทำงานแล้วก็ไม่มีเวลาใช่ครับ
ทำงานตลอดอืมก็คือแบบโอเคเลย ถ้าถูกใจแล้วชอบใจแล้วอย่างงี้ถ้ามีคนสนใจรถมิตซูอะค่ะแนะนำซื้อกับใครดีคะ
เหลือคุณโจเลยครับ
อ๋อได้เลยขอบพระคุณนะคะสำหรับวันนี้ก็ขอให้ขับขี่ปลอดภัยนะคะร่ำรวยร่ำรวยนะคะขอบคุณค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะถ้าสนใจรถนะคะโปรดีๆนะคะแล้วก็แต่งสวยๆแบบนี้ก็ติดต่อได้ที่โจค่ะมิตซูเอ็มพีแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งก็ก๊อฟมิตซู SuperPro นะคะวันนี้โจกับลูกค้าค่ะลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ